สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิรัชญา ศรีเครือแก้ว ชั้นม สี่ทับสอง เลขที่หกค่ะ
หนูชื่อนางสาว Chananya เพชรแอน เลขที่เจ็ด ชั้นม สี่ทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเภสัชจลศาสตร์ประชากรและการจำลองสถานการณ์แบบมอนติคาร์โลเพื่อหาขนาดยาวอริโคนาโซลในผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคคลายแอสเปอร์จิลลัสชนิดลุกลามค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชื่อสมาชิกนะคะ งานวิจัยนี้จะมาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ เจ้าของผลงานเจ้าของผลงานงานวิจัยนะคะ ที่เลือกมาคือคุณพัชราพรในโกวิทขจรค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ การติดเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสชนิดลุกลาม มีสาเหตุมาจากเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสสายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งนำไปสู่ความพิการและการตายในผู้ป่วยเด็กที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง และวอริโคนาโซลมีความแปรปรวนทางเภสัชจลศาสตร์สูง โดยเฉพาะในเด็กที่มีปัจจัยเรื่อง ซี วาย พี ทู ซี หนึ่ง เก้า Polymorphism ที่แตกต่างกันไปตามเชื้อชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง และปัจจัยด้านเชื้อชาติที่นำมาใช้ในการกำหนดขนาดยาในปัจจุบัน ซึ่งอาจไม่เหมาะสมทุกกลุ่มประชากร นอกจากนั้นยังไม่มีขนาดยาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเด็กชาวไทย ดังนั้นการศึกษานี้จึงมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ทราบถึงข้อมูลเภสัชจลศาสตร์ประชากร และปัจจัยที่เกี่ยวข้อง รวมถึงขนาดและแบบแผนการให้ยาที่เหมาะสมในผู้ป่วยเด็กชาวไทย เพื่อนำไปสู่ผลการรักษาที่ดีขึ้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัตถุประสงค์ค่ะ การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินเภสัชจลศาสตร์ประชากรของยาวอริโคนาโซล หาปัจจัยที่มีผลต่อพารามิเตอร์ของเภสัชจลศาสตร์ และหาขนาดยาที่เหมาะสมในผู้ป่วยเด็กที่มีการติดเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสชนิดลุกลามค่ะ
ต่อมานะคะคือวิธีการพัฒนารวมถึงเครื่องมือและโปรแกรมค่ะ การศึกษานี้เป็นการเก็บข้อมูลย้อนหลังในผู้ป่วย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตัวอย่างนะคะ เภสัชจลศาสตร์ประชากรวิเคราะห์โดยใช้วิธีการหาแบบแผนขนาดยาวอริโคนาโซลถูกประเมินจากผลการรักษา โดยใช้เป้าหมาย เอฟ เอ ยู ซี ยี่สิบสี่ เอ็ม ไอ ซี ค่ะ ด้วยวิธีการจำลองแบบมอนติคาร์โล แบบจำลองมีความเหมาะสมกับข้อมูลของการศึกษานี้ การวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อพารามิเตอร์เภสัชจลศาสตร์พบว่าน้ำหนักและ เอ แอล พี มีผลต่อค่าการจัดยา ผลการจำลองแบบแผนการให้ยาวอริโคนาโซลด้วยวิธีมอนติคาร์โล พบว่าขนาดยาที่แนะนำในปัจจุบันมีประสิทธิภาพ ทำให้ผลการรักษาถึงเป้าหมาย ยกเว้นในกลุ่มผู้ป่วยที่มี เอ แอล พี ปกติและมีน้ำหนักน้อยกว่า สิบ กิโลกรัม หรือน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ ต่อมานะคะ ผลการทำวิจัยก็คือ ผลการจำลองแบบแผนการใช้ยาวอริโคนาโซลด้วยวิธีมอนติคาร์โลพบว่าขนาดยาที่แนะนำในปัจจุบัน มีประสิทธิภาพทำให้ผลการรักษาถึงเป้าหมาย ยกเว้นในกลุ่มผู้ป่วยที่ เอ แอล พี ปกติ และมีน้ำหนักน้อยกว่า สิบ กิโลกรัม หรือน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ เหตุผลที่สนใจงานวิจัยนี้ก็คือสนใจคณะเภสัชศาสตร์ และสนใจในการรู้เรื่องของยาและขนาดยา น้ำหนักของยาที่เหมาะสมในการใช้ในผู้ป่วยเด็กค่ะ ต่อมานะคะ ความรู้ที่ได้รับจากงานวิจัยก็คือ ขนาดยาที่แนะนำในปัจจุบันมีประสิทธิภาพทำให้ผลการรักษาถึงเป้าหมายได้และข้อมูลของยาโวโวลิโคโวลิโคนาโซล วิธีการใช้ยาในปัจจุบัน วิธีการใช้ยาปัจจัยที่ส่งผลต่อการใช้ยานี้ น้ำหนักที่เหมาะสมกับการใช้
ต่อมานะคะก็จะเป็นแหล่งอ้างอิงคือเว็บไซต์จุฬาค่ะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ